ผู้การเมืองน้ำดำออกเยี่ยมมอบสิ่งของให้ชาวบ้านที่ประสบวาตภัย เมื่อเวลา 8:30 น.ของวันนี้พลตำรวจตรีวรวัฒน์ มะลิ ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยพันตำรวจเอกพงศักดิ์ วีระศิริผู้การสภ.หนองกุงศรีนายสมบูรณ์นาสาธรประธานกตตรสภ.หนองกุงศรี สมหมายหนุนทเยา นายกตำบล เท้าเก้ากำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนบ้านโคกเจริญหมู่ที่10ตำบลหนองกรุงศรีอำเภอหนองกรุงศรี ที่รับผลกระทบจากพายุฝนถล่มเมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2565 ที่ผ่านมา เป็นเหตุให้มีบ้านพังได้รับความเสียหายจำนวน 63 หลังคาเรือน พลตำรวจตรีวรวัฒน์ มะลิ กล่าวว่างานชุมชนมวลชนสัมพันธ์ของตำรวจเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจพยายามหาวิธีการที่ทำให้พี่น้องประชาชนมีความสุขมีความปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สิน และถือโอกาสมาเยี่ยมเยียนพี่น้องทุกอำเภอ ในครั้งนี้ ผู้การโป้งก็ได้นำถุงกระสอบสำหรับใส่ข้าวเปลือกข้าวสารพร้อมปลาร้าบรรจุขวด อร่อยจากกลุ่มแม่บ้านตำรวจและเจลล้างมือมามอบให้กับพี่น้องประชาชน นายสมบูรณ์นาสาธรประธานกกตร และนางคำพลอยณตะพงศิลป์รองประธานกตร ได้นำข้าวสารและเงินจำนวนหนึ่งมามอบให้ในครั้งนี้ด้วย พลตำรวจตรีวรวัฒน์ มะลิกล่าวต่อว่า ขอให้พี่น้องประชาชนมีความมั่นใจได้เลยว่า ทางตำรวจเองก็จะพยายามกวาดล้างปัดกวาดเรื่องยาเสพติดให้โทษทั้งหมดไป ลดการเสียชีวิตและการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุจากการจราจรให้น้อยลง และจะดูแลทรัพย์สินความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ ที่สำคัญทางเจ้าที่ตำรวจทุกนายก็ต้องทำตัวให้เป็นตัวอย่างที่ดีไม่ว่าจะเป็นการขับขี่รถจักรยานยนต์ต้องสวมหมวก กันน็อกหรือหมวกนิรภัยไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด และที่สำคัญประชาชนทุกคนสามารถส่งข้อมูลผ่านแอปไลน์ส่วนตัวมายังผู้การได้ตลอดเวลาเพื่อให้มั่นใจว่าพี่น้องจะได้รับความเป็นธรรมและปลอดภัยเท่าเทียมกันทุกคน นิว 24 สถานีประชาชนสมบูรณ์นาสาธรภาพข่าวสามารถเมฆใจดีรายงาน